งานสุขภาพจิตและจิตเวชโรงพยาบาลหนองจิกจังหวัดปัตตานี ขอนำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง ผลของการใช้แนวปฏิบัติการพยาบาลทางคลินิก โดยใช้ระบบพี่เลี้ยงเพื่อเสริมสร้างแรงจูงใจ ต่อความร่วมมือในการรับประทานยาของผู้ป่วยจิตเภทเรื้อรังอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี อำเภอหนองจิกมีผู้ป่วยจิตเวชที่อาศัยในชุมชนประมาณ 1,683 คน มีผู้ป่วยจิตเวชประเภทโรคจิตเภทเรื้อรังร้อยละ 44 จากการสำรวจรวบรวมข้อมูล 3 ปีย้อนหลังพบว่าอัตราการกำเริบซ้ำของผู้ป่วยมารับการรักษาเฉลี่ยร้อยละ 5.45 ต่อปี สาเหตุที่พบมากที่สุดคือการขาดยาหรือการรับประทานยาไม่ต่อเนื่องถึงร้อยละ 69.54 ดังนั้นการส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟูโดยเน้นครอบครัวและชุมชนตระหนักรู้ร่วมแก้ไขปัญหาต่อการดูแลผู้ป่วยจิตเภทเรื้อรังมีส่วนร่วมในการเป็นพี่เลี้ยงส่งผลต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ลดอาการกำเริบซ้ำช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลและครอบครัว ได้ดำเนินการตามกระบวนการปฏิบัติการพยาบาลประกอบด้วย 5 ขั้นตอนร่วมกับใช้แนวคิดการเสริมสร้างแรงจูงใจและการปรับความคิดพฤติกรรมประกอบด้วย 4 ขั้นตอน การใช้แนวปฏิบัติการพยาบาลนี้ส่งผลที่ดีต่อผู้ป่วยและระบบบริการการพยาบาลดังนี้ เกิดผลลัพธ์ต่อพยาบาลผู้ใช้แนวปฏิบัติการพยาบาลทางคลินิกที่สร้างและพัฒนาจากการทบทวนปัญหาหน้างาน ร่วมกับการทบทวนวรรณกรรมประเมินคุณค่าของหลักฐานเชิงประจักษ์อย่างเป็นระบบมีความชัดเจน สามารถนำไปสู่การปฏิบัติการพยาบาลในสถานการณ์จริงให้เหมาะสมบริบทของหน่วยงานและพื้นที่ สอดคล้องนโยบายด้านสุขภาพสู่การปรับปรุงระบบบริการการพยาบาลที่เป็นเลิศอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังเกิดผลลัพธ์ต่อผู้ป่วยจิตเภทเรื้อรังที่พบว่าระดับอาการทางจิตลดลง ระดับความรู้ที่เพิ่มขึ้น เกิดความร่วมมือในการปรับพฤติกรรมการรับประทานยาที่ดีขึ้น และลดค่าใช้จ่ายในการมารับบริการด้านสุขภาพของผู้ป่วยและโรงพยาบาล อย่างไรก็ตาม ก็ยังพบปัญหาอุปสรรคในการทำวิจัยเรื่องนี้ โดยมีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาในการทดสอบทดลองของการใช้แนวปฏิบัติการพยาบาล เนื่องจากความเสี่ยงในการลงพื้นที่จากสถานการณ์ความไม่สงบ3จังหวัดชายแดนใต้ งานวิจัยนี้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีจากการสนับสนุนของผู้บริหารทุกระดับจากทีมสาธารณสุข ทีมภาคีเครือข่าย ผู้ป่วยและครอบครัว อีกทั้งงานวิจัยได้รับทุนสนับสนุนจากมูลนิธิหม่อมเจ้าหญิงมัณฑารพกมลาศของสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย จัดประชุมมีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พูดคุยปัญหาอุปสรรค ร่วมแก้ไขปัญหา จนเกิดสัมพันธภาพที่ดี เกิดความไว้วางใจ ลดช่องว่าง ระหว่างภาครัฐ ภาคประชาชน ท่ามกลางสถานการณ์ความไม่สงบ นำผลวิจัยที่ได้ไปใช้ประโยชน์ สร้างและขยายเครือข่ายในชุมชน มาเป็นพี่เลี้ยงพัฒนาเครือข่ายในส่วนที่ดี เติมเต็มในส่วนที่ขาด ส่งผลให้ได้ผลผลิตจำนวน 3 ชิ้นงาน ประกอบด้วยแนวปฏิบัติการพยาบาลทางคลินิก โดยใช้ระบบพี่เลี้ยง เพื่อเสริมสร้างแรงจูงใจในการรับประทานยาของผู้ป่วยจิตเภทเรื้อรัง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี มีการพัฒนาสื่อความรู้ การดูแลผู้ป่วยแบบมีพี่เลี้ยง และเพลงช่วยกันดูแล เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยร่วมกัน ผลผลิตนี้มีการจดลิขสิทธิ์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา อีกทั้งมีการเผยแพร่บทความวิจัยโดยการตีพิมพ์ในวารสารการปฏิบัติการพยาบาลและการผดุงครรภ์ไทย เกิดการเปลี่ยนแปลงในการทำงาน สามารถปฏิบัติการพยาบาลตามกระบวนการพยาบาลตั้งแต่แรกรับจนถึงติดตามเฝ้าระวังอาการอย่างต่อเนื่องถึงชุมชน สอดคล้องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ สาขาสุขภาพจิตและจิตเวช เกิดความภาคภูมิใจจากการเสียสละ การทำความดี ช่วยเหลือผู้ป่วย เราได้เห็นรอยยิ้มของคนไข้และญาติ เกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนางาน ช่วยเหลือผู้อื่น อย่างต่อเนื่อง แบบไม่มีวันสิ้นสุด เกิดความสุขทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ ผู้วิจัยจึงขอขอบคุณทุกท่าน ทุกหน่วยงานที่สนับสนุนส่งเสริมงานวิจัยนี้สำเร็จไปด้วยดี ขอบคุณค่ะ